โอเค สวัสดีพี่น้องยายทุกคนนะวันนี้ก็อยู่เกม PES2021 นะก็ กำลังจะอัปเดตเป็น เกม PES2021 นะทุกคน นะก็กดเข้าไปครั้งแรกเลย ผมยังไม่ได้เข้ามา หน้าแรกเลยทุกคน โอ้สีสวยจริงๆเฮ้ย มีโหลดด้วย นานไปวันนี้ก็นานไปนะ นานเกินแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย มึงจะเน็ตช้าไม่ได้เฮ้ย เกิน เฮ้ย อะไรวะ ตึ๊ด ตึ๊ดไปดิ ตึ๊ด ตึ๊ดไปดิ โอเคครับ ทุกคนก็เข้ามาได้กันนะครับทุกคน เฮ้ย ฟิวเจอร์ผมจะหายไหมเนี่ย มันให้เลือกโค้ดเหรอวะ ทุกคนมาให้เลือกโค้ดไหม เราก็เอานี่ดี ไปครับ โอ้โห808เท่าไหร่เมื่อกี้นี้ เอา ให้เลือกโค้ดว่ะทุกคน อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยเว้ย แล้วไปยังไงวะ อุ้ยไปครับ ไปครับ โอ้โห จากโค้ด8 900เท่าไหร่930ร้อยโอ้โห เหลือ800 800มาแล้วครับทุกคน อย่างสวย อะไรเนี่ย เฮ้ย มาให้ลุ้นเหรอวะ โอ้ย ใครมา เป็นยังวะ ชื่ออะไรลืมละ เฮ้ย ผมมีแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ ฟิวเจอร์ผมจบแล้ว ฟิวเจอร์ผม เกิน โอ้ ฟิวเจอร์ผมไปแล้ว โอ้โห ทุกคน โรนัลโด102โอ้โห ให้ตัวอะไรมาเนี่ย โอ้โห วาร์ดี้ อุ้ย นี่แต่วาร์ดี้เลยที่ผมยังไม่เคยมี โอ้โห เกิน นี่ผมก็เคย ผมมีแล้วเนี่ย ฟิโก้เนี่ย อะไรครับเนี่ย มาครับ มันเปลี่ยนอะไรโอ้โหเฮ้ย สวยขึ้นอยู่ มาดูทีมก่อนโอ้โหทีม จากทีม 5,000 เท่าไหร่ 5,060 ทุกคน มาดูว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ ให้สุ่มฟรีด้วยวะ จากทีม 5,060 เฮ้ยทำไมนักเตะหายวะ โอ้โหเกิน นี่มันจะได้เท่าไหร่เนี่ยจากทีม 560 นะทุกคน เดี๋ยวจะจัดทีมให้ดู โอ้เกิน จบแล้ว เอาตัวอะไรมาให้ผมเนี่ย โอ้โห อย่างชอบเลยเนี่ย โอ้ยโอ้โห เอ็มบัปเป้ก็มาวะ ลีโอเนลเมสซี่ครับ98เลยครับทุกคน เอาเรื่องอยู่ โอ้โหจัดทีมครับ จากทีม 5,000 5,600 นะครับทุกคน 5,060 จะเหลือเท่าไหร่นะก็คอยดูตอนทำเสร็จแล้วกัน ผู้รักษาประตูโหเหลือโอบักตัวเดียว เกิน โอ้โหลุยกู โอ้โหลุย เจสุด <coughs> กลายเป็นสีดำหมดฟิวเจอร์ ได้การ แต่มันหายไปไหนหมดวะ นี่ LB โอเคครับทุกคนจากทีม 5,060 นะครับ เหลือ 4,530 โอ้โหลดลงมาเกือบ 600 โอ้โห เอาเรื่องว่ะ สุดเกินโคนามิ จบแล้วฟิวเจอร์ผม เหลือทองอยู่1,000 กว่า โอ้โห จนเกิน ตังอีก 5,000 โอ้โห จบแล้ว โอ้ยโอ้ย มาดูครับ เขาให้เปิดฟรีหรือเปล่าตัวหนึ่งผมเห็นแบบๆมันเราจะได้ตัวอะไรครับทุกคน เฮ้ย เอาเรื่องอยู่ ขอแบบ ปูโยได้ไหม โอ้โห อย่างสวยอะ่ะ เฮ้ยมันเด็ดจะช้าทุกคนเฮ้ยรีอีกแล้วอ่ะ มีปัญหาแบบ มันจะขึ้นรีมาตลอดนะเฮ้ย ถ้าเน็ตช้านี่แพทใหม่นะมันจะขึ้นรีไม่เหมือนอันเก่าจะ หมุนอยู่นั่นแหละ หมุนทั้งวันน่ะ นี่มันขึ้นรีมาทุกคนเรื่อยๆเลย โอ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย มาแล้วครับ มาแล้วครับทุกคน ตำนานหรือเปล่าให้ตำนานหรือเปล่า โอ้โห ให้ฟิวเจอร์ธรรมดาเกิน โอ้ โคนามิ จบแล้ว โอ้โห โอ้โห อะไรวะ มาคอสโลโฮเหรอ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว อ่านไม่ออกเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โหสำหรับ PES 2021 โอ้โห ทุกคนดู ก็มีประมาณนี้ครับทุกคน ก็ลืม โอเคครับสำหรับเกม PES 2021 ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็อัปเดตใหม่สวย กระชากใจ โอ้โห แต่เสียดายฟิวเจอร์ที่เสียไป ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน